สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งกับผม Teddy จาก zad Channel ครับเนื้อหาสาระวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่มาประกาศให้คุณผู้ชมเฝ้าระวังกับโทรศัพท์มือถือนะครับประกาศเตือนอันตรายขั้นสูงสุดสำหรับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android ที่ผลิตจากประเทศจีนเพราะขณะนี้ทีมนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาซึ่งใช้ชื่อว่าดร.เว็บได้ตรวจพบว่าโทรศัพท์มือถือระบบ Android 2 ยี่ห้อซึ่งผลิตจากประเทศจีนมีไวรัสประเภทมัลแวร์ อยู่ในระบบของโทรศัพท์มือถือนั้นด้วยครับซึ่งการตรวจพบยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการโหลดแอปพลิเคชันอันตรายมาใส่ไว้ในเครื่องแต่มัลแวร์ชนิดนี้ถูกฝังมาอยู่กับเครื่องโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนมาตั้งแต่แรกแล้ว นักวิจัยที่ใช้ชื่อว่าดร.เว็บยืนยันว่าพบไวรัสประเภทมัลแวร์นี้ตรวจพบในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 2 ยี่ห้อมียี่ห้อ เลกูและโนมูซึ่งวางจำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์ ออนไลน์ระดับโลกคือ amazon.com หรือเรียกว่า amazon.com ก็ได้นะครับเว็บไซต์นี้จะจำหน่ายสินค้าทั่วไปและจัดส่งให้กับทั่วโลกเลยครับ โทรศัพท์มือถือ 2 ยี่ห้อนี้จัดจำหน่ายโดยบริษัทขนาดเล็กในประเทศจีนแต่ก็จำหน่ายไปทั่วโลกทั้งนี้ทางดร.เว็บเองก็ไม่ได้ยืนยันว่าบริษัทผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือนี้ได้เจตนาฝังมัลแวร์ไว้กับตัวเครื่องเองหรือมีผู้อื่นแอบทำลงไปแต่ก็เตือนให้ผู้ซื้อระมัดระวังให้มาก เพราะข้อมูลสำคัญของผู้ซื้ออาจรั่วไหลไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพได้ฝากเตือนถึงท่านที่ชอบซื้อโทรศัพท์มือถือราคาถูกจากตลาดบริเวณชายแดนระวังจะโดนไวรัสประเภทมัลแวร์นี้ไปด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ